สวัสดีครับ FC เดี๋ยวลุงคงจะพาไปเที่ยวที่ แถวข้างหลังของรถเก่านะหลังอ่างปะกระน้องหมาได้ไงดีสิสวัสดี FC ก่อนบ๊ายบายก่อน ไปเที่ยวกันหนูนะจ๊ะไปไปเลยครับผมซี คลิปหัวก็มีแต่เงี้ยเด็กๆไปนู่นเลยฮะ เด็กๆหนีหมดแล้ว คลิปลุงหวดเดี๋ยวมากก็มีเงี้ย FC ดูแล้วมันสบายใจดีธรรมชาติฮะ ในป่าหลังร้อยเก่านะ FC เมื่อก่อนลุงหวดก็เดินที่นี่ประจำนะ ถ่ายคู่คนมากก็ไม่ได้ครับผม เขาจะติดอะไรเขาเรียกอะไรติดลิขสิทธิ์ฮะกฎใหม่ ดูเครือนี่ก่อน FC สวยดิ เครือนี่ก็อยู่มานานนะ FC เห็นเมื่อกี้หลายสิบปีนะเห็นน้อยๆเนี่ย มาเร็ว โอ้ไปไม่รอกันเลยอ่ะ อะไรกันฮะ อะไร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  เร็ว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 ดูที่อะไรมีอะไร มาไม่มีก็ออกมาแล้วไป ไป แล้วมีอะไรไหมโอ้ลองงูเด้อออกมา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  งูเด้อออกมาแล้ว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 ไป ไปแล้ว FC ไป เต็มที่ฮะเต็มเป็นฝูงนะฮะวันนี้พามาเที่ยว หยุดงานครับผม เจอ FC กลางทางพอดี FC เจอ FC กลางทางพอดีเลย
ผม FC
เจอ FC แล้วครับผมไปไหนมาครับ
ไปไล่เพื่อนมาครับ FC ลุงหวดครับ
อ๋อครับผม ครับผมฝากติดตามนะครับ
ครับผม
ครับผมโชคดีครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บทุกสัญญาณครับ
โอเคครับผมเจอ FC พอดี FC นี่ฮะตอนนี้ก็ห้ามทิ้งขยะเนี่ยแปลงปลูกครับผม ไปลงกันหมดเลย FC ผมอยู่บ้านหนองไม้นาครับผม ตรงนี้ก็มาทำคลิปบ่อยนะ FC ก็มาทำอยู่หลายคลิปแล้วฮะ ทำอยู่เรื่อยครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศของร้อยเก่านะฮะ FC ไม่มีอะไรมากครับผม มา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  โอ้เร็ว